เอาอะไรคะ ให้มันมีดูใช่ไหม ลูกจะไปพักใช่ไหมคะ น้องยังกินนมอยู่เลยลูก น้องยังกินนมอยู่เลยเนี่ยเห็นไหม รอแป๊บนึง โอ้ รอแป๊บนึงนะ ให้น้องกินนมเสร็จก่อนนะ แล้วลูกค่อยไปพัก เนี่ย น้องยังกินนมอยู่เลย ตัวเดียว อีกตัวเดียว อดทนนิดนึงนะ อดทนนิดนึงนะคะลูก อืม อีกแค่ตัวเดียวแล้วหนูก็ไปนอนพักได้เลย โอเคเปล่า ไอ้ย ให้น้องกินนมกันนะ อืม อืม ทั้งหมดตัวนี้กินอิ่มแล้วลูกก็ไปนอนพัก คนนี้กินอิ่มแล้วนอนหลับแล้ว อ่า คนนี้นอนหลับไปแล้ว จริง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  เอา รีบลุกจังหรอ เฮ้ ปากบอเชียว ปากบอเชียวนะ